มาที่คุณทมยันตีดีกว่า
ค่ะ
เจ้าของบทประพันธ์คู่กรรมคุณพี่
อ่าใช่ใช่
ล่าสุดมาชมการถ่ายทำคู่กรรมด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
ทุกคนตื่นเต้นมาก
เฮ้ยดูไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าธรรมดานะเนอะเนอะ
ใช่ คุณทมยันตีมาดูที่กองเลยแล้วก็บอกว่าปลื้มมากอ่ะเราไปฟังกัน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถ้าสำนวนดิฉันดิฉันบอกคุณบอยไปว่ามันสะใจ เป็นครั้งแรกของดิฉันที่ ดูละครตัวเอง ลูกชายคนที่สองเนี่ยไม่เคยดูละครเรื่องใดเลย เขานั่งอยู่หน้าเตียงดิฉันแล้วก็บอกแม่ดูละครเรื่องนี้หน่อย เขาติดกันทั้งเมืองตั้งแต่นั้นมาก็เลยต้องตามดูต้องชมคนตัดบท เก่งมาก คือทำให้แม้แต่เจ้าของบทพันธ์ยังหัวเราะอืมเก่ง
โกโบริและอังสุมารินในเวอร์ชันนี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
เล่นเก่งสิ่งแรกที่ชอบบี้คือวิธียิ้มคุณอังแกดุไหมแกดุจริงๆคนดูแล้วบอกแหมคุณอังนี่แก play body แล้วก็ไม่สามารถจะพูดถึงณเดชน์กับใครก็ไม่รู้เป็นอังยังไม่รู้เลย ยังพูดไม่ได้เพราะเขาเก็บเป็นความลับแต่เขาสัญญาว่าเร็วๆนี้เขาจะพาไปดูคิดว่าวันหนึ่งให้ดูก็ดู ดิฉันเป็นคนแก่ให้ดูก็ดูไม่ให้ดูก็ไม่ดู
เออนะคะโหยปลื้มแทนทีมงานนะนะคะ
ชัดเจ น อื มแล้วท่านชมชมแบบชมอ่ะชมเปาะเลยว่า
ใช
พอเวลาไปถ่ายทำไปดูถ่ายทำมันจะละเอียดมากไงโอ้ท่านก็ยืนดูจบ
่ เออ
โอ้ทุกคนก็แบบเกรงกันเนาะแต่ก็เล่นเต็มที่อืม
ใช่แล้วปกติ ใช่แล้วแล้วปกติคุณทมยันตีเนี่ยจะไม่ดูละครที่ตัวเองเขียนเลย
ไม่ไม่ไม่ ใช่
นะคะแล้วบอกอ่ะ
นี่เป็นเรื่องแรกมั้งเนาะ
มันขนาดนี้เราต้องไปถามพี่บอยถกลเกียรติกันซะหน่อยมะเออว่าคุณทมยันตีเนี่ยปลาบปลื้มชื่นชมขนาดนี้พี่บอยล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ซะหน่อยซะหน่อย
เราก็ได้ดูเราก็บอกชื่นชมมากบอก ก็ออกว่านี้ คู่กรรมต้องเป็นอย่างนี้ ได้รับข้อความนี้เนี่ย ก็โอ้โหรู้สึก ปลาบปลื้มมากนะครับ ดีใจมากที่ที่ คำชมนี้มาจากเจ้าของบทประพันธ์ ไม่กลัวครับไม่กลัวเพราะว่าอย่างที่บอกครับแต่แต่ละแต่แต่ละแต่ละการตีความก็ต้องแตกต่างกันย่อมแตกต่างกันออกไป แล้วก็เราก็เคารพทุกการตีความนะครับ แต่ละเวอร์ชันต้องยืนอยู่ได้ด้วยตัวของของตัวเอง นะครับแล้วเราคิดว่าเวอร์ชันตรงนี้ เรายืนอยู่ได้แล้วยืนอยู่ได้อย่างสง่างามด้วยนะครับอุบไว้ก่อน มีในใจครับมีในใจครับ ตอนนี้ตอนนี้จะจะปิด renovate โรงละครนิดนึงนะครับ เพราะว่าเก้าอี้ ห้า ปีแล้วนะครับ ก็ก็จะ renovate อะไรนิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยว เดือนพฤษภาคมพอเปิดมาด้วย Phantom of the Opera เนี่ย จะเห็นโฉมใหม่ของโรงละครด้วยนะครับ